เดี๋ยวกูจะบอกให้กูเนี่ยพ่อไอ้สิงแก้วพ่อไอ้สิงห์ทอง
อ้าวพ่อใจเย็นมันไม่รู้
อ่ะแล้วมึงจะเถียงทำไมเล่า
เออ
มึงไม่รู้ใช่ไหม
พ่อเพื่อนกูก็มาถอยถอยถอย
มึงจะเถียงอีกเหรอ
ไปเถียงพ่อเจ๊ อย่าไปเถียงพ่อ
กูกูไม่ได้เถียงเลย
ขอโทษเขาเลยไปตีหัวเขาอ่ะ
ขอโทษพ่อ
โอ้โหสะอาดอีกแล้ว
กราบเท้าพ่อ
เท้าอยู่นี่เท้าอยู่ข้างล่างมึงบอกกราบเท้าไม่ไหวหัวพ่อมึงเห็นหน้าพ่อเป็นต้นตีนไง
โอ้โห
นี่ไปนั่งนี่
เดี๋ยว เออ
ไม่รู้
เอาการแสดง เฮ้ยพี่ไม่ถือหรอก
นั่ง ที่กู
โอ้โหไม่ได้เลย
กูอายุเท่าไหร่
มารับ
ผมไม่รู้เลยผมมาใหม่ มึงไม่ดูอ่ะมึงดูเวลาเขามาตีมึงดู
โอ้โหนี่ไม่ได้
มึงจะรักก็รักที่ไหน มึงจะรักก็มาไม่
เออ
สายไม่รู้จะทักยังไงเลย เดี๋ยวก็แต่งตัวอะไรพ่อแต่งตัวสกปรกเลย
เดิน ใคร
ไอ้นั่นน่ะ
เออ
แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อย
เออแต่งตัวให้มันเรียบร้อยดิ
สองโค
ไอ้มึงมึงมานี่ซะก่อน
มึงเห็นไหมเนี่ยคนดงคนดูมานั่งดูเนี่ยเป็นครูบ้างเป็นอาจารย์บ้างแต่งตัวให้เกียรติสถานที่เขาด้วย
เอาเสื้อใส่ในกางเกง
ทำดีๆทำดีๆ
เอาเสื้อใส่ในกางเกง
แล้วเราไม่บอกกูเลี้ยงมา
เออ
ทำไมใส่แบบนี้
เดี๋ยว
เรียบร้อย
มึงทำอะไร
อ้าวมึงบอกว่าไง
เอาเสื้อใส่ในกางเกง
นี่ไงมิดไม่มีเหลือ
กูบอกให้เอาเสื้อใส่ในกางเกงไม่ได้เอาเสื้อใส่ในกางเกง
แต่อย่างเดียวในเวร
มันคนละอย่างกัน
ไม่มีทางจบไม่มีทางโดน
เพราะอะไรวะ หัวใจ
โอ้นั่นตู่นั่นส่วนพริกไทย ใส่เสื้อเหรอ
ไอ้พวกมึงใส่เสื้อกล้ามทำไมกูถามจริง
กูซื้อมาผิด เอ๊ะอันนี้ไม่ได้ซื้อมานะ
ไอ้ทำไง
เนี่ยกูนั่งตรงข้ามเครื่องซักผ้าที่ขายใครลืมไว้ได้หยิบมาก่อน
บิ๊กดูนี่บิ๊ก
อะไรอ่ะ
ไม้บ้านนี่สี่ห้าล้านมีอย่างมันเฝ้า
อะไรวะเนี่ย
นี่หลังบ้านมันปูปาเก้ไว้
ตุ่มเต็มเลยนะ
ไปโน่นไปยืนโน่นโน่น
ไปไหน
โน่นไปโน่นโน่น
โอ้โห เห็นสุดยอด
เออแม่บอกไม่ไหวแล้วรีบเล่นเลย